เราคือผู้ออกแบบชีวิต เราลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้าหรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไป คุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณสายใจวลีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะในทุกๆสัปดาห์ค่ะเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่มาออกรายการผู้ออกแบบชีวิตนั้นมากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
คุณผู้ชมครับชีวิตสมณะเป็นชีวิตอันประเสริฐนะครับที่เกิดจากการฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อที่จะเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของสาธุชนนะครับตลอดระยะเวลา 10 ปีหรือ 10 พรรษานั้นนะครับ พระอาจารย์ก็ได้ฝึกฝนอบรมตนเองตามคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งต้องบอกว่าได้ผ่านการฝึกนะครับอย่างเข้มข้นแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความตั้งอกตั้งใจในการที่จะสร้างบารมีไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมนะครับ เรื่องราวการสร้างบารมีของพระอาจารย์ตลอด 10 ปีนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ พบกับพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์พิษณุเขมจาโรครับนมัสการครับ
นมัสการเจ้าค่ะแนะนำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพระอาจารย์พิษณุเขมจาโรค่ะปัจจุบันท่านเป็นพระอาจารย์เทศสอนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทค่ะ
เจริญพรจ้ะ เจริญพร
ครับขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เล่าประวัติให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่า ภูมิลำเนาเกิดที่ไหนแล้วก็ตั้งแต่วัยเยาว์เนี่ยนะครับผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างครับ
หลวงพี่เกิดที่โคราช
ครับ
นะ
ค่ะ
อำเภอคอนบุรี ก็ สนุกมากเลยนะ จำได้แต่ว่าตอนเด็กนี่มันสนุกจริงๆเลย
อืม
สนุกจนไม่คิดว่าความทุกข์มันมีในโลกนะ
อืม
ตื่นมาหลวงพี่ก็มีหน้าที่เล่น
ค่ะ
กับเพื่อน ทุกวันเลย จนคิดว่าโอ้โลกนี้มันช่างสดใสดีเหลือเกินนะ แล้วก็ชอบดูดาว ตอนเด็กชอบดูดาว
ค่ะ
ครับ
ไม่ทราบเป็นไงนะเห็นดาวท้องฟ้าแบบวันไหนหน้าหนาวนะ จะเป็นพาเพื่อนๆไปนอนดูดาวแล้วก็คุยกันสัพเพเหระ
อืม
เราก็คิดว่า ดาวนั้นน่ะ คือถามเพื่อนว่าดาวมันคืออะไร
ครับ
ก็ไม่มีใครตอบได้ หลวงพี่เลยคิดว่าดาวนะคือรูรั่วของฟ้า
อา <chuckles>
<laughs> ก็ชอบดูดาวตั้งแต่เด็ก
เหมือนท้องฟ้าเป็นหลังคา
เป็นหลังคากลมๆ
และมีรอยรั่ว
มีรูรั่วตรงไหนที่เป็นรูรั่วก็คิดว่าตรงนั้นคือดาว
อ๋อครับ
ค่ะ
<laughs> ตามภาษาเด็กเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุ้นเคยกับพระพุทธศาสนาทั้งที่วัดเนี่ย กับบ้านเนี่ยไม่ได้ไกลกันเลยนะ
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าคุณพ่อก็เป็นคนจีนนะ
อืม
ก็ถ้าจะได้ไปก็คือศาลเจ้า
อ๋อครับ
ไปศาลเจ้าแล้วก็ไป เทศกาลทีก็ไปประมูลส้มประมูลอะไรต่างๆเนาะ
อืม
จะไปทำบุญแล้วก็มีธูปมีเทียนจุดกันแสบตานะจะจำได้ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
ไม่คุ้นกับพระ
ครับ
อืม
แล้วก็ ไม่ชอบวัดเลย
อืม
อืม
มันเหม็น
อาจจะไม่ได้รับการปลูกฝัง
ใช่จ้ะไม่ได้รับการปลูกฝัง
ค่ะ
มันสกปรก
อืม
แล้วมันก็มีขี้หมาเยอะ
ครับ
ความรู้สึกที่เราเห็นหรือภาพที่เราเห็นณตอนนั้น
ใช่จ้ะแล้วก็ ใช่มันเหม็นขี้หมาแล้วก็ มันเหม็นหน่อไม้
อืม
อะไรนะหน่อไม้ปิ๊บ
ค่ะ
ที่มันดองเอาไว้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลวงพี่ไม่ชอบมากเลยก็เลยไม่ชอบวัด
อืม
อืม
ไม่ผูกพันกับวัดเลย
ค่ะ
จนกระทั่งโตมาหน่อยหนึ่งก็ย้ายมาที่ขอนแก่น
ครับ
มาย้ายมาที่ขอนแก่น
มาทั้งครอบครัวไหมครับหรือว่าเฉพาะหลวงพี่
มาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
ครับ
พี่สาวก็มาอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วก็ย้ายมาหมด ก็มาเรียนต่อ ก็มีเพื่อนสนิทอยู่5 คน
ครับ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะ
อยู่วันหนึ่งตอนนั้นน่าจะประมาณม.2 ได้ละ
ครับ
อืม
อายุน่าจะสัก14 ปีนะ
ค่ะ
เพื่อนคนหนึ่ง1 ใน 5นั้นชื่อสราวุธ เขาเกิด ตายลงเนี่ย
โอ้
อยู่ๆก็ไม่มาโรงเรียน ครูบอกว่าตายแล้ว หลวงพี่ไม่เชื่อ
อืม
บอกเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ว่าเพื่อนจะตาย เพราะยังเด็กอยู่เลย
ครับ
ก็เลยไปที่บ้านที่เขาพักอยู่นะ
ค่ะ
ก็เห็นด้ายสายสิญจน์นี่ล้อมบ้านเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุณอาเขามาอยู่กับคุณอาคุณอาบอกว่า สราวุธ ดูทีวีเสร็จแล้วก็ตายเลย
โอ้
อืม
ก็หลวงพี่เชื่อไหม ยังไม่สนิทใจ
ค่ะ
งั้นบ้านสราวุธอยู่ที่ไหนไปอีกอำเภอหนึ่งหลวงพี่ก็พากันไป พอไปถึงปุ๊บคุณพ่อของสราวุธ เอามาหาสราวุธกันเหรอ บอกใช่ครับใช่ ก็ดีใจนึกว่าที่เรื่องทั้งหมดมันไม่จริง
ไม่จริง
อืม
นึกว่ามันไม่จริง พ่อของสราวุธถือห่อผ้ามาห่อ
ค่ะ
เผาแล้ว
แล้วก็มีพานเผาแล้ว
อืม
มีพานอันหนึ่งตั้งอยู่บังเอิญหลวงพี่ยืนอยู่ตรงหน้าพานพอดี
ค่ะ
แล้ว พ่อของสราวุธถือห่อผ้านั้น
ครับ
วางปุ๊บแล้วก็ แกะออกมา
เปิด <chuckles>
กระดูก
นี่สราวุธ
ค่ะ
โอ้
โอ้โหมัน มันปะทะออกมาอย่างจังเนาะ แล้วมันความรู้สึกเหมือนหลวงพี่อยู่คนเดียวในโลก
อืม
อืม
มันปื๊ด สรุปได้ว่าสุดท้ายชีวิตก็คือจะต้องถูกเผาอย่างนี้เหรอ
อืม
ค่ะ
รับไม่ได้
อืม
รับไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วย
ค่ะ
หาคำตอบ หันไปดูคนที่บ้าน ที่บ้านค้าขายนะ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้แน่นอน
อืม
หันไปดูเพื่อน
ก็ไม่รู้
ๆไม่รู้แน่นอน
ใครจะไปก่อนใครจะไปตอนไหน
<chuckles>
ใช่
<chuckles>
จะให้คำตอบเรายังไง
คือ ใช่จะหาคำตอบยังไงว่าโลกนี้คืออะไร
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คนเราเกิดมาทำไม
ครับ
ทำไมต้องเกิด แล้วทำไมต้องตาย
ต้องตายอืม
ค่ะ อืม
แล้วตกลงเขาเป็นอะไรฮะ คุณ
นั่น
เขาดูทีวีแล้วก็ตายไปเลย
สรุต
ก็คือเป็นโรคอะไรยังไงมา
ไม่รู้สาเหตุ
ไม่ทราบสาเหตุเลย
ก่อน อืม
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคำว่า คนเราเกิดมาทำไมเนี่ย
อืม
มันอยู่ในใจมาตลอด
อยู่ในใจ
ค่ะ
อืม
จนกระทั่ง ไปเรียนช่างละ
ครับ
ตอนนั้นอยู่ปวช.ปี 1นะที่เทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น
ค่ะ
อ๋อครับ
นะ ก็เลยไป ดูเพื่อนแล้ว เพื่อนก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าเราสนุกสนานกันอย่างเดียว
ครับ
ผมพี่ก็ไปซื้อหนังสือปรัชญามา
ค่ะ
ของฝรั่งก่อน นะ อ่านไปยากมากเด็ก14ปีอ่านปรัชญาเนาะ
ค่ะ
ครับ
คืออยากจะรู้ว่าโลกมันเกิดมาทำไมน่ะคนเราเกิดมาทำไม ไปอ่านปรัชญาฝรั่งไปได้ตั้งครึ่งเล่มเนี่ย
อืม
อ่านปุ๊บรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แน่นอนรับไม่ได้
ค่ะ
เช่น โลกนี้ อยู่บนอะไรในนี้เขียน
อืม
ปราชญ์สมัยก่อนบอกอยู่บนหลังเต่ายักษ์
เออ
อืม
ตัวหนึ่ง
ค่ะ
การที่แผ่นดินไหวเกิดจากเต่ายักษ์ขยับตัว
ขยับตัว
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็มีคำถามมาว่าแล้วเต่ายักษ์ตัวนั้นน่ะอยู่บนอะไร
อา
อืม
คำตอบคืออยู่บนเต่ายักษ์อีกตัวหนึ่ง
โอ
อืม
<laughs> อย่างนี้นะ
้
ค่ะ
พอถึงตรงจุดนี้เนี่ยหลวงพี่ก็รู้สึกว่าปราชญ์ สมัยก่อน ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรไปมากกว่าเราเลยนะ
ค่ะ
ครับ
มันไม่ใช่คำตอบนะ ก็ไม่อยากอ่านต่อแล้วเขาอาจจะมีอะไรที่ดีลึกซึ้งตรงนั้นต่อนะแต่หลวงพี่ไม่ได้อ่านต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปิด ยังไม่ยอมแพ้ ไปซื้อปรัชญาจีนมาอีก
อื
โอ้
ม
<laughs> ทีนี้ปรัชญาจีนจะเล่มหนาเท่านี้เลยนะ
ค่ะ
ขงจื้ออะไรแบบนี้นะ ก็เป็นแบบ ความดีทั่วๆไปเช่น มีเมตตามีความกรุณา
อืม
แล้วก็มีความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ยสอนจะแบบนี้นะ
ครับ
ไม่ได้ตอบคำถามเลย
อืม
อืม
คำถามนั้นก็อยู่ในใจมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็ไม่เจอ
ค่ะ
ครับ
เลย ดังนั้นชีวิต หลวงพี่ก็เลยใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากนะ
เหมือนกับชาวโลกทั่วไป
ชาวโลกทั่วไปเลย
ค่ะ
ไม่ค่อยมีคุณค่า
แล้วมาเริ่มที่จะได้คำตอบเมื่อไหร่ครับ
อืม
คำตอบนั้นน่ะมาตอนที่หลวงพี่มาเรียน วิศวะละ
ค่ะ
ที่พระจอมเกล้าธนบุรี
ธนบุรี
ตอนนั้นน่าประมาณปี3
ค่ะ
ครับ
มาเจอ น้องท่านหนึ่งที่อยู่คณะวิศวะด้วยกันนะแต่
ครับ
อยู่คนละภาควิชา
ค่ะ
หลวงพี่ก็ แน่นอนละ ไอ้น้อง <laughs> ประมาณนี้นะ
<chuckles>
ค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินเหล้ากับพี่นะ
อา
นี่ชวนน้อง <chuckles>
<laughs> เราเป็นวิศวะ
ค่ะ
มันจะมาหน่อมเนี้ยมงี้ไม่ได้
อา
อืม
ประมาณนี้นะ
ครับ
คือตอนนั้นซักผ้าน่ะซักผ้าด้วยกัน น้องก็บอกว่า ผม ไม่กินเหล้าครับพี่ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ผมถือศีล
โอ้
อืม
โอ้ปะทะอย่างแรงเลยถือศีลโอ้โห
อืม
ถือศีล ทำไมต้องถือศีลเนาะมันมีดียังไงเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยคุยกัน คุยไปเรื่อยๆไม่น่าเชื่อว่าน้องคนเนี้ย
ครับ
น่าจะห่างกันปีหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับครับ
น้องอยู่ปี2ผมพี่ปี3
<unintelligible>
ตอบได้
อืม
ตอบแล้วมีเหตุผล
ค่ะ
ครับ
เวลาที่หลวงพี่ถามอะไรก็ตามอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ตอบแล้วฟังได้อะ
เช่นอะไรคะหลวงพี่พระอาจารย์
อืม
เช่น หลวงพี่ถามคุณธรรมพื้นฐานก่อนนะ
อืม
ครับ
คุณธรรมพื้นฐานคือไอ้รายละเอียดมันจำไม่ได้เนาะ
ค่ะ
อะฮะ
มันนานแล้วแต่ว่ารู้แต่ว่าประทับใจ ในคำถามนะ
ครับ
เอ๊ะมันฟังแล้วมันเข้าเขาอ่ะรับได้ ก็ น้องเลยชวนว่า มีคนเก่งกว่าผมอีกนะ
อืม
อืม
คือชมเขาว่าเก่งจังเลย
ค่ะ
ครับ
ทำไมรู้ล่ะ มีคนเก่งกว่าผมอีก พี่อยากจะเจอเขาไหม
อื
อืม
ม
อยาก งั้นไปด้วยกันพรุ่งนี้ไปไหนเหรอ ชมรมพุทธ
อา
<laughs>
<laughs> ชมรมพุทธ
ค่ะ
เอาโอเคไป ซึ่งตอนนั้นหลวงพี่อยู่ชมรมคริสต์
อืม
ไปสมัครชมรมคริสต์อยู่นะเพราะอยากเล่นกีตาร์
อืม ค่ะ
ครับ
<chuckles>
เขาบอกว่าถ้าเข้าชมรมคริสต์แล้วเนี่ย
มันก็จะมีร้องเพลงที่โบสถ์อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวจะสอนกีตาร์ให้นะอะไรนะ
ครับ
อืม
ก็ไปอย่างนี้นะ ก็เลยไปที่ชมรมพุทธ พอเดินเข้าไปปุ๊บ มันเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลย
อืม
คือมันประทับใจเลยเพราะว่า พูดจาเพราะมาก
ครับ
ข้อที่หนึ่งนะ
ค่ะ
พูดนุ่มนวลเพราะมีมารยาทดีมาก ก็เป็นเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนะแต่ว่ามันเหมือนกับเอ๊ะคนในโลกอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
อืม
ช่างดูดีอ่ะดูมีปัญญา แต่ละคนตอบแบบมีปัญญาเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า ดีจัง หลังจากนั้นน้องก็ค่อยๆชวน มาวัดเป็นสเต็ปต่อไป
ค่ะ
ครับ ก็มาวัดแล้วก็แต่ก็ยังใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
ปกติเหมือนคนทั่วไป
ใช้ชีวิตปกติ
แต่เพียงแต่ว่า
ก็มาวัดบ้าง
อืม
เข้าใจในเรื่องของการเกิดมา
ยัง
หรือยัง
อืม
เลยอ่า
แค่ประทับใจ
ค่ะ
ครับ
ว่ามุมเนี้ยเป็นมุมที่ดี
ค่ะ
ครับ
ยังไม่เข้าใจอะไรหรอก
อืม
รู้สึกว่าดี
แล้วได้ร่วมกิจกรรมอะไรของชมรมพุทธมั้ยไหมครับ
ชมรมพุทธ
ใส่บาตรหรืองาน
ใช่หลวงพี่ก็แค่
ตาง
มาช่วยงานตักบาตร
ๆอ๋อ
แล้วงานพิธีกรรมงานบวชอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ชวนมา ที่บางมดก็เน้นเลยขนโต๊ะ
ค่ะ
ย้ายเก้าอี้
อืม
ครับอา
แบบนั้นนะ ถ้าจุฬาก็ทำพิธีกรรมไปอะไร
ค่ะ
ครับครับ
งั้นนะ ก็แบ่งกัน ก็ได้แค่นั้น
อืม
ไม่ค่อยรู้อะไรหรอก
ค่ะ
อืม
มาซาบซึ้งค่อยๆซาบซึ้ง
ครับ
พอมาวัดจริงจังเขามา ชวนหลวงพี่ มาวันแรก ต้องบอกว่าวันแรกที่มาวัดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ค่ะ
เป็นรถสีขาวเนาะรถเมล์สีขาว
รถเมล์ในเลิศ
น่าจะเป็นในเลิศนะ
<chuckles>
ตอนนั้นหลังคาจาก พอลงรถมาปุ๊บวันเป็นหน้าหนาวพอดี โอ้โหหมอกลงวันนั้น มันเงียบมาก
อืม
แล้วมันสัมผัสได้ถึงความสะอาด แล้วก็ เป็นระเบียบสองอย่างนะ
ครับ
ยังไม่เห็นอะไรเลยแต่รู้สึกว่าที่นี่มันดีมาก มันไม่เหมือนกับวัด
วัด
ที่เราเคยเจอมาเลย
ค่ะ
ครับ
มันรู้สึก ชอบ มันเหมือนคุ้นๆยังไงไม่รู้นะ
อืม
พอเดินไปอีกหน่อยนึง เพลงขึ้นเลย
<chuckles>
เพลงอะไร
ทำไมท่านถึงมาช้าหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลย
อืม
เพลงต้อนรับเนาะ
<chuckles> ครับสวัสดีเทพบุตร
อืม
สวัสดีเทพบุตรสวัสดีเทพธิดาโอ้โหหลวงพี่ก็ ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เลย
อืม
เพลงนี้มันช่างปะทะเข้าไปในใจนะ มันเหมือนเพลงเพื่อเราอะ
อืม
ครับ
ยืนฟังจนจบแล้วประทับใจจริงๆเลยโดยเฉพาะตอนที่ทำไม
ท่านถึงมาช้า
ท่านถึงมาช้าเอ๊ะ เรามาช้าเหรอนี่
<chuckles>
เหมือนมีใครมารออยู่นะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกประทับใจเลย หลังจากนั้นก็เพื่อนก็เลยชวนมาอบรม1สัปดาห์
ครับ
หลวงพี่ก็เลยเปิดใจมา
คือตอนนี้ก็ยังเรียนไม่จบใช่ไหมฮะ
ยังเรียนอยู่
ปีอะไรคะหลวงพี่คะ
ตอนนั้น
ปี3ปี4 แล้วล่ะ
ปี
อืม
น่าจะปี4แล้ว
ค่ะ
แต่หลวงพี่ไม่ค่อยได้ร่วมกิจกรรมเยอะเนาะเพราะว่า
อืม
แหมเขานู่นนี่นั่นหลวงพี่ก็อ่อนๆนะเชื้อมันอ่อนอยู่
ครับ
ค่ะ
เช่นไปแข่งร้องเพลงเนาะโค้กมิวสิกอวอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles>
อ่าฮะ
ค่ะ
มันทำ แหมภาพชมรมพุทธเสียหายเหมือนกัน <laughs> อย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ติดเชื้อมาอ่อนๆ
<laughs>
ค่ะ
ครับ
แต่ค่อยๆเข้าใจนะทีละนิดละนิด
แต่ก็ได้มาวัดแล้วตอนนั้นก็ประทับใจก็ยังมาได้บ่อย
มาวัด มาเมื่อไหร่ที่เขาชวนก็มา
ค่ะ
แต่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเนาะ
ๆครับ
จนกระทั่งมาอบรม1สัปดาห์
อืม
เป็นปฏิบัติธรรมเหรอฮะ
ปฏิบัติธรรม1สัปดาห์ ก็มาได้เจอชั่วโมงแรกนะ หลวงพ่อทัตตะ ท่านลงให้
ค่ะ
สอนเรื่องของ ความอดทนมี4ประการเนี่ยนะ
ครับ
โอ้จำได้ตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้เลยเนาะ
อืม
โอ้ประทับใจโอ้โห หลวงพ่อท่านเทศได้ประทับใจมากนะ
ครับ
หนักแน่นโอ้โหพระเก่งมากเลย พอตอนบ่าย มานั่งปฏิบัติธรรม เจอพระองค์หนึ่งจบแพทย์จุฬามา
อืม
พูดถึงคณิตศาสตร์ คือในพระไตรปิฎกมันมีคณิตศาสตร์ด้วยเหรอ
อ่าฮะ
พูดในตัวเลขของอสงไขย
ค่ะ
อืม
1อสงไขยเท่ากับ10ยกกำลัง140
โอ้โห
คือหลวงพี่ชอบอ่ะ ชอบมากโอ้โห พระ ต้องอย่างนี้สิคือ
มีความรู้เออ
มันโดนใจใช่มีความรู้แล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อนะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่น่าเบื่อเพราะว่า ช่างอัศจรรย์จริงหนอเพราะว่าทำไมพระไตรปิฎกมีคณิตศาสตร์อยู่ด้วย
อื
<chuckles>
ม
ท่านยังบอกว่าโอ้มันไม่ใช่แค่นี้หรอก มันมีอีกตั้งหลายศาสตร์อยู่ในนั้น ทำให้หลวงพี่นะสนใจ
อืม
แต่คำถามหนึ่งที่หลวงพี่มักจะถามพระอาจารย์อยู่เสมอนะตอนระหว่างฟังเทศน์นะ
ครับ
พระนิพพานเป็นอย่างไรครับ
ครับ
มันมีสภาพอย่างไรครับ
อืม
อะไรจะเกี่ยวพันแต่กับพระนิพพานนะ หลวงพี่ก็ถามไปตามภาษาเนาะด้วยความอยากรู้
ครับ
แต่ว่า จนกระทั่งพระอาจารย์รูปหนึ่งถามว่า ทำไมถึงถามแต่เรื่องนี้ล่ะ
อ่า
อืม
เพราะว่าถามบ่อยเกินไปเรื่องแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย ถือว่ามันไม่สมควรนะก็เลยตอนหลังก็ไม่ค่อยได้ถามแล้ว
ค่ะ
เพราะตอนหลังพอมารู้ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่ตอบยากเหมือนกันนะ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวรู้เองเนาะ
อืม
อืม
แต่ความประทับใจความ นับถือมันเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้น ก็ ไปนั่งสมาธิเนาะ ไปนั่งสมาธิเนี่ย โอเคเลย มันครั้งแรกเนาะดูดเนี่ยมัน อะไรนะ ตกศูนย์
ตกศูนย์
ค่ะ
ดูดเหมือนจะติดพื้นเลยเนาะ
อืม
ตัวขยายแบบกลัวมากกลัวแบบ
ค่ะ <chuckles>
ต่อสู้ <laughs> แต่เป็นการต่อสู้ที่มีความสุขมากนะ
ครับ
จนรู้สึกว่าพอเรานั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย มันน่าจะมีจริงนะเรื่องพวกนี้เพราะว่าเรามีประสบการณ์
อืม
มันมีความสุขมันสัมผัสได้ใจก็เปิด
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ ว่านอนสอนง่ายขึ้นเยอะ
อื
<chuckles>
มค่ะ
แล้วมาบวชได้ยังไงครับอาจารย์
ก็ พอเรียนจบ ก็ไปทำงานนะ
ครับ
ทำงานก็ เพลินสิ
ค่ะ
ทำงานหลายปีมากเลย
ด้านที่เราจบมาเลยใช่ไหมคะเกี่ยวกับวิศวะนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ก็ไปทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ เก็บเงิน โอเคเราทำบุญนะทำบุญ ความเข้มข้นก็ยังไม่ถือว่ามากนะความรู้มันระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
หลวงพี่ก็ เก็บเงินแล้วก็ไปรวมทุนกับเพื่อนตั้งบริษัทตอนนั้นอายุ29แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
29 ปี เป็นบริษัทรับเหมา ทำพวก insulation ในโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
ค่ะ
ครับ
เพราะก่อนหน้านั้นตอนที่หลวงพี่จบปวส.ได้ไปทำงานที่ปิโตรเคมีคอล ที่ระยอง
ครับ
TPI นะ ก็จะรู้จักทางนั้นก็เลยไปรับเหมาเขาก็ให้งานมา ก็ ทำไปได้แค่สักยังไม่ถึง2 เดือนหลวงพี่ไม่ได้ไปลงเองเนาะ
ค่ะ
ร่วมแต่หุ้นไปแล้วก็ทำงานอยู่ที่เดิม
ครับ
ปรากฏว่าเพื่อนก็โทรมาบอก <laughs> สวัสดีเพื่อนตอนนี้ บริษัทจะเจ๊งแล้วนะ
อ้าว
<chuckles>
<laughs> หลวงพี่รับไม่ได้อะ
ค่ะ
ไม่ได้ก็เลยต้อง ลาออกจากงานไปก็ ไปดูเอ๊ะมันสาเหตุอะไรอ๋อ เหล็กที่ตัดผิดเนี่ยกองสูงกว่าหัวอีก
อ
อืมื
ม
แล้วก็งานมันไม่ก้าวหน้าเลยฝนก็ตกมันเป็น outdoor
ค่ะ
งานที่เป็น outdoor โอ้โห ไม่รู้ว่าหลวงพี่ก็เอาบัญชีมาดู อุ้ยขาดทุน เลย ก็เลย ต่อสู้มาเนาะ ต่อสู้ เป็นครั้งแรกที่ว่า กินไม่ได้มันเป็นยังไง
อืม
มันเครียดจัด
ค่ะ
คือรับไม่ได้ว่าเราจะ เจ๊งตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
อืม
<laughs> เราไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ต่อสู้ทุกวิถีทางเนาะ จนกระทั่งมันรอดมาได้ นั้น
อืม
รอดมาได้ ก็ หลังจากนั้นหลวงพี่ก็เลย ตรงนั้นน่ะ ก็ ใช้ชีวิตเรื่อยมาเนาะ
ค่ะ
กับการทำงานเพลินๆ แต่ในที่สุดบริษัทเนี่ยมันก็ต้องล้มไป
อืม
ทั้งที่มันตั้งขึ้นมาได้
ค่ะ
ในตอนที่ดีที่สุดแล้ว
ไปกู้มาได้แล้ว
ไม่ต้องกู้จ้ะ
ไม่หมายถึงว่ากู้จากธนาคาร
เอากู้สถานการณ์ใช่ แต่พอเนื่องจากปิยวาจาเราก็ไม่มี
ค่ะ
ความรู้มันไม่มีเนี่ย มันผิดพลาดที่ตัวหลวงพี่
ค่ะ
กู้มาก็จริงนะกอบกู้มาได้แต่ว่าเราไม่ได้ให้กำลังใจกับ เพื่อนเลย
เพื่อนร่วมงาน
อืม
นี้มันรู้มันมาวิเคราะห์เอาทีหลัง
ค่ะ
คือภายหลังนะเพื่อนก็ หนีไป
ค่ะ
คือออกไปโดยที่ว่าไม่ได้คือทิ้งบริษัทตัวหลวงพี่ก็มากรุงเทพมาหา
อืม
จ็อบใหม่มาหาโปรเจกต์ใหม่แต่ว่าเพื่อนก็ทิ้งไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้ต้องล้มไปโดยปริยายเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก แล้วก็เจ้าของงานก็ ปรับด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะ
อืม
ต้องล้มไป
อืม
ครับ
อย่างไม่มีทางเลือก ทั้งที่โปรเจกต์มันดีมากเลยนะ
ค่ะ
อืม
แต่เนื่องจากว่าความที่เรา ไม่ถนอมน้ำใจกัน
อืม
ครับ
ทำให้เพื่อนขาดกำลังใจ
ค่ะ
อืม
เนี่ยมัน
ก็เป็นจุดที่ได้บวชแล้วยังฮะยัง
เป็นจุดหนึ่งที่เริ่มคิดแล้วว่า
ค่ะ
ชีวิตมันทุกข์จังเนาะ
ครับ
อืม
ทั้งโลก
ค่ะ
ทั้งโลกมันทุกข์จัง จนกระทั่งมาทำงาน เปลี่ยนไปทำงานอีกที่หนึ่งละ
ค่ะ
ครับ
ภายหลังเจ้านายเก่ารู้ว่าเอากลับมาทำงานก็เลยเรียกตัวกลับมาใหม่
ค่ะ
ให้เงินเดือนมากกว่าเดิม
อืม
มันก็เลยเพลินกับการทำงาน
ค่ะ
โอ้โปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้มันก็ไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
กินไปหลายปีเลย จนกระทั่งวันหนึ่งพระอาจารย์ที่ไปลงเทศให้ที่บริษัทนะ
ครับ
อืม
มีเปิดบ้านกันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เอาใบบวชมา บูชาธรรมหลวงพ่อ
ค่ะ
ธรรมชโยนะ
ครับ
อืม
67 ปี
ค่ะ
ยื่นให้ อ้าวถึงเวลาแล้ว
อา
อืมแล้วเราก็ยังไม่เคยบวชด้วยถูกต้องไหมคะ
ยังไม่เคยบวช
ค่ะ
ถึงเวลาแล้ว หลวงพี่ก็อ่านดู ถึงเวลาแล้วเหรือนี่
อืม
อืม
อ้าวก็ลองดู
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นยังไง ก็ จากวันนั้นมันถึงวันนี้ก็10 พรรษาพอดี
10 พรรษา
โอ้โฮ
ครับสาธุ
สาธุค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการดำเนินชีวิตนะครับทางโลกนี่ต้องบอกว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
กว่าจะมาถึงวันนี้ <chuckles> ค่ะ
นะฮะที่เราจะ ได้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับแล้วผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับข้อคิดต่างๆนะครับก็สามารถเอาไปปรับใช้กับคุณผู้ชมได้นะครับในช่วงหน้านะครับเราจะมากราบเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่า
ฝ่าฟันมา ค่ะ อืม
ตั้งแต่วันบวชนะครับตัดสินใจบวชบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่นะครับมาจนถึงวันนี้10 พรรษาท่านสร้างบารมีอะไรให้เราปลื้มปิติแล้วก็อนุโมทนาบุญบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจการต่างๆของคณะสงฆ์
ค่ะ อืม
ตักบาตรหรือว่าการ
อบรมธรรมทายาท
อบรมธรรมทายาทนะครับท่านก็เป็นกำลังสำคัญนะครับและโดยเฉพาะงานมุทิตาที่ผ่านมานั้นนะครับท่านมีความปลื้มปิติอย่างไรติดตามกันช่วงหน้านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ